สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาทดสอบ Action นะผมของระบบ Axis Lock หรือ cross bar lock นะผมที่ มีดพับที่ผมมีอยู่นะตอนนี้ผม สำหรับการทดสอบผมก็จะทำการ ลองเปิดปิดใบมีดดูนะผมว่ามันจะลื่นไหลหรือว่าติดขัดยังไงนะผมโดยมีดแต่ละเล่มผมก็จูนมา เรียบร้อยนะผมก็คือการหมุนจุดหมุนนะครับผมให้มัน ในตำแหน่งที่พอเหมาะพอดีโดยคำนึงถึงการเคลื่อน ขยับของใบมีดนะผม จะเห็นว่ามันจะแน่นแข็งแรงนะผม เป็นตำแหน่งโอเคนะผมตำแหน่งสุดท้ายนะผม เพราะถ้าเผื่อว่าเราคลายน็อตออกไปมันคล่องก็จริงนะผมมันจะเปิดปิดคล่องก็จริงนะผมถ้าเราคลายน็อตจุดหมุนเพียงแต่ว่าใบมีดมันจะโยกคลอนมากครับผมทำตรงนี้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผมเรามาเริ่มจาก เกอร์เบอร์นะผมตัวนี้นะผม จะเห็นว่า ค่อนข้างอ่อนนะผมหลวมหน่อยๆนะผมเดี๋ยวมาดู action กันเลยผม นี่ครับผม นี่ครับผม สะบัดอย่างนี้ก็ยังออกแล้วผมโดยที่ไม่ต้องกดเลยผมไม่ต้องกด สปริงเลยผม ซึ่งว่าผมว่ามันค่อนข้างที่จะ สปริงค่อนข้างอ่อนเกินไปแล้วผม แบบนี้ถือว่า ผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่แล้วผมว่า เวลาพับก็เด้งคืนนะผมถ้าเผื่อกดสปริงค้างไว้นาน เนี่ย ไม่กระชับไม่ปิดทันทีเหมือนแบบ ต้องกะจังหวะ ปล่อยสปริงฮะ อย่างเงี้ยผม ซึ่งผมคิดว่า สปริงอ่อนเกินไปแล้วก็ดูไม่ค่อย work เท่าไหร่แล้วผมว่า ต่อมามาดู เป็นสำเนาของ Benchmade Red Dot นะผมหรือ 430 นะผม BK ตัวนี้ จะเห็นได้ว่า เวลาเปิดปิดค่อนข้างกระชับเหมือนกันนะผม ก็ลื่นไหลในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ถึงกับลื่นมากเท่าไหร่ครับผมแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม กระชับดีครับผม ทำอย่างนี้ก็ไม่หลุดนะผมทำอย่างนี้ก็ไม่ออกครับผมต้องเลยกด cross bar lock ก่อน ถึงจะ action ถึงจะดีก็ถือว่าคล่องในระดับหนึ่งนะผม โอเคเลยครับผม ต่อมาก็เป็นการโซ่ตัวนี้เป็นของแท้นะผม Firebird FB 763นะผม เรามาดูกันครับผม ตัวนี้ก็คล่องดีครับผมกระชับแน่นดีครับผม สปริงก็ไม่อ่อนไม่แข็งครับผมแต่ใบมีดจะดูลื่นไหลกว่าตัวนี้หน่อยนึง นี่ครับ ทั้ง reverse flick ทำ flick นะผมก็ทำได้ดีทีเดียวครับผม ผ่านไปแล้วผมแล้วทำอย่างนี้ ก็ไม่ถึงก็เด้งอยู่บ้างนะแต่ยังไม่ถึงกับออกต้องแรงๆครับผมถึงจะออกครับผม และสะบัดอย่างนี้แรงก็ไม่ออกครับผม ก็ถือว่า โอเคอยู่ครับผม ส่วนตัวนี้เป็นบัคเก้า535ครับผมตัวนี้ผมเปลี่ยนประกับใหม่ครับผมเป็น G10 แต่ก่อนเป็นด้ามพลาสติกครับผมอ๋อตัวนี้เป็นพลาสติกเหมือนกันครับผมเป็น ABS ตัวนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับผมส่วนตัวนี้เป็น G10 นะผม ตัวนี้ก็ G10 เหมือนกันครับผม ตัวนี้ก็สปริงค่อนข้างอ่อนนะผมจะสังเกตว่ามันจะเด้งครับใบมีดเวลาพับมามันจะเด้งครับผม ถ้าเรากะจังหวะปล่อย cross bar ปุ่มไม่พอดีมันก็จะเด้งครับผม แล้วทำอย่างนี้ก็หลุดง่ายครับผม นี่ครับผมออกง่ายครับผม นี่ครับผมโดยที่ไม่ต้องกดเลยผมก็สะบัดออกได้ผม ซึ่งผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะสปริงอ่อนเกินไปครับผมคล้ายๆกับตัวนี้เลยผม ส่วนต่อมาก็เป็น SOG เป็นสำเนาเหมือนกันผมซ็อก กิกู XR เลยครับผม เรามาดูครับผม ตัวนี้ก็ พูดถึงว่าความลื่นไหลโอเคครับผม สปริงก็ไม่แข็งมากเท่าไหร่ครับผม แต่เป็น มีดที่ค่อนข้างเล็กอาจจะ ดู ไม่ถนัดเท่าไหร่แต่ก็ โอเคครับผมเราฝึกแล้วมันก็ดีอยู่ครับผมไม่มีปัญหาอะไรครับผม ทำอย่างนี้ก็ ต้องออกแรงกันหน่อยครับผมก็คลายอยู่ครับผมแต่ถ้าทำอย่างนี้ไม่ออกครับผม สะบัดไปข้างๆนี่ไม่ออกนะผม คล้ายๆกับ เล่มนี้ครับผม ต่อมามาดูBenchmade Buck Griptilian นะผมตัวนี้ กระชับผมเสียงดังฟังชัดดีเหมือนกันนะผม โอ้ค่อนข้างคล่องดีทีเดียวนะผม สปริงก็ไม่ถึงกับแข็งมากครับผมแต่ความลื่นไหลของใบมีดนี่ถือว่าโอเคดีกว่าตัวนี้อยู่ครับผม นี่ครับผมสุดยอดทำอย่างนี้ก็ออกอยู่ครับผม แต่ก็ใช้แรงเหมือนกันนะผมใช้แรงเหมือนกันคล้ายๆตัวนี้เลยครับผม อย่างนี้ไม่ออกครับผม โอเคทีนี้เรามาให้คะแนนกันนะผมว่าหลังจากที่สาธิตทดลองเปิดปิดดูแล้ว ได้คะแนนยังไงดีครับผมโอเคผมจะกำหนดคะแนนเลยครับผมถ้าเต็ม10ตัวนี้ ผมให้5ครับ2ตัวนี้ ให้5แล้วกันครับผม2ตัวนี้ถือว่าสปริงค่อนข้างอ่อนแล้วก็ มีดมันดูไม่ค่อยล็อกแข็งแรงเท่าไหร่ครับผม แล้ว2ตัวนี้ให้5ครับผม ส่วน ตัวนี้ ก็ถือว่าคล่องใช้ได้อยู่ครับผม แต่จะฝืดอยู่นิดหน่อยครับผมที่จริงถ้าหล่อลื่นก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะ ลื่นไหลอยู่แต่ว่าตีซะว่าผมให้7ก็แล้วกันครับผมอันนี้5อันนี้7นะครับผม7ส่วนอีก3ตัวนะผม เราลองมาอีกทีหนึ่งครับผม นี่มีจังหวะเด้งอยู่ครับผม ตัวนี้ผมให้ตีซะว่า8ครับผม ตัวนี้ครับผม7 8ครับผม โอเค2ตัวนี้ผมให้9ก็แล้วกันครับผม วิปเทเลียนแล้วก็ การสู้นะผม731ครับผม โอเคครับสรุปอีกทีนะผม เล่มแรกได้5คะแนนนะผม เล่มที่2ได้7คะแนนนะผม เล่มที่3ได้9คะแนนนะผม เล่มที่4ได้5คะแนนนะผม เล่มนี้ได้8คะแนนนะผม เล่มนี้ได้9คะแนนนะผม2เล่มนี้ผมสูงสุด9คะแนนนะผมเต็ม10โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการ สาธิตและทดลองการเปิดปิด action ของ มีดพับระบบ Axis Lock เท่าที่ผมมีอยู่ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะผม ไว้เพียงแค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ